นางสาวได้ได้อุดหนุนซื้อหนังสือหนึ่งพันเล่มในขณะที่
ยายบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าเล่นมือถือตอนฟ้าร้อง เดี๋ยวก็กลายเป็นลูกชิ้นปิ้งเอาหรอกตัวยิ่งกลมๆอยู่
ลูกชิ้นปิ้งเหรอ พูดแล้วหิวเลย วันต่อมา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 หมูเด้งอ้าวนักเรียนครูมีอะไรจะถามถ้าฟ้าผ่าเรา เราจะกลายเป็นอะไร แม้ก็ลูกชิ้นปิ้งไงครูยายหนูบอกมา ตัวเรายิ่งกลมๆอยู่อะเออ เป็นลูกชิ้นปิ้งแบบใส่ซอสด้วย ใช่ไหม
เฮ้ย นั่นมัน
ป้าติ๊กการค้าลูกชิ้นปิ้งป้าติ๊กหนูขอหนึ่งลูกค่ะ ไม่ครูหนูขอสี่ลูกอุ้ยตายตายป้าติ๊กคน เบื่อแล้วอ่ะอ่านหนังสือดีกว่าหนังสือเกี่ยวกับวิธีกลายเป็นคนบ้าง่ายๆ มายืนตากฝนทำไมเนี่ย เดี๋ยวก็เป็นหวัดเอาหรอก โอ๊ย ยืนตากฝนตอนนี้ปลากระเบนทอดฟรี ถึงแม้ชื่อมันจะดูแปลกๆก็เถอะ ลองทำก็ไม่เสียหาย ทำไมคนอื่นเขาไปตากฝนได้อะดูเหมือนใบปลิวจะใช้ได้นะ มีเวลาพักสักทีเฮ้อ
ใครตดครับตอนนี้เหม็นมากเลย แล้วฟ้าผ่าได้ไงเนี่ย
โอ้ดูสิเพื่อนฝนหยุดตกแล้วไม่ต้องกางร่มแล้วอู้อ้าวอะไรหล่นมาจากฟากฟ้าโอ้นี่มันแมลงกุดจีนี่วะ
ไม่ใช่แมลงกุดจีแต่นี่มันปลาหมึกย่างรีบขึ้นรถลุงมาแล้วมันเป็นที่เดียวที่สามารถทำให้เราปลอดภัยได้เข้าใจไหมขึ้นมา
เออลุงแล้วทำไมหนูต้องมายืนเคว้งคว้างอยู่ด้านหลังคนเดียวด้วยเนี่ย
ก็ด้านในมันเต็มแล้วอะแล้วตรงนั้นก็เป็นที่วางอาวุธขอโทษนะ
ลองขับช้าๆหนูจะตกแล้วได้ยินไหมเนี่ย
หยุดบ่นได้แล้วแล้วหยิบเครื่องพ่นขึ้นมายิงพวกมือ
รับทราบลุงแปะไว้ใจหนูได้เลย เดี๋ยวลุงจอดจอดจอดหนูจะตกแล้วลุงลุงจอดก่อนจอด
เฮ้ยไอ้กกโกกเป็นอะไรไหม
ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวยังไม่ได้บอกให้ไปเลยลุงช่วยด้วยช่วยด้วยปลาหมึกมันจะลวนลามหนูแล้วลุง
เอาอาวุธยิงเลยสิจะแหกมาเอามาเดี๋ยวลุงยิงให้เอง
อาเชลุงเจอกันชาติหน้านะจ๊ะนายจ้าคราวนี้อินนี่ขอตัวไปเกิดใหม่ก่อน
อ่ะซ่อมเสร็จแล้วอย่าทำพังนะคราวเนี้ย
โหลุงมีรถกระบะดีๆแบบนี้ก็ไม่บอกเฮ้อบายเพื่อนชาติหน้าเจอกัน
เดี๋ยวแกทำอะไรของแกเนี่ยรถหายวับไปกับตาไม่คุ้มค่าเลย
อ้าวอย่างน้อยมันก็ได้ปะล่ะลุงเออ